สวัสดีค่ะได้เวลาเติมแรงใจยิ้มสดใสกับกาละแมและเก็บตกกันแล้วนะคะเราเริ่มข่าวแรกกันที่เมืองชลค่ะยุงลายอะไรก็ไม่รู้สยิวกิ้วเชียร์
นี่ก็จัดกันเป็นประจำทุกปีละจ้าสำหรับประเพณีวิ่งควายของอำเภอบ้านบึงเมืองชลบุรี โอ้โห โอ้โห ปีนี้ดาวเด่นแทนที่จะเป็นน้องควายกลับกลายเป็นไอ้หนูยุงลายแดนซ์กระจายกันซะอย่างนั้น <laughs> ตายค่ะตาย เด็กหนอเด็กโดนผู้ใหญ่จับมาเพ้นทุกสัดส่วนขนาดนี้ จะไม่ให้กวาดรางวัลที่หนึ่งได้อย่างไรคะคุณพี่
โถลูกเอ้ยก็ยินยอมให้เขาทำไปเทปนี้จะเก็บไว้นะคะอีกสิบปีขอให้มาดูใหม่นะคะไม่อายก็ให้มันรู้กันไปค่ะมาต่อกันด้วยเรื่องของหนุ่มล่ำบึกที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะมาเดินโชว์ซิกแพคกันอยู่กลางสนามบินเลย
อะไรกันล่ะคะเนี่ยก็นักคณะกีฬาเพาะกายไทยกลุ่มนี้นะสิคะกลับมาจากคว้าแชมป์ที่อินเดียเข็นรถอยู่ในสนามบินดีๆว้าวถอดเสื้อทำไมคะคุณพี่คะถอดแล้วก็เบ่งกล้ามสระบือลือลั่นสุวรรณภูมิเลยนะคะเนี่ยก็แหมแหมพี่สมคิดนักเพาะกายของเราเพิ่งจะได้แชมป์โลกรุ่น หกสิบห้า กิโลมาหมาดๆก็เลยถอดเสื้อโชว์กันยกก๊กแอคให้พี่นักข่าวนั่นเองค่ะ
อุ้ยพี่คะตอนนี้หนาวแล้วนะคะไม่สยิวกิ้วเลยนี่ถ้าสมมติว่าต้องโชว์ด้านช่วงขาด้วยจะปรับห้าร้อยนะคะพี่อย่าลืมเสียค่าปรับด้วยปิดท้ายด้วยเรื่องของน้ำใจค่ะคนมาให้ของกันที่อาคารมาลีนนท์แล้วเขาได้รับอะไรดีๆกลับไปเชิญชมค่ะ
อาสาสมัครที่มาช่วยห่อของช่วยน้ำท่วมและตึกมาลีนนท์ของเราเนี่ย โอ้โห แม้แต่สไปเดอร์แมนหรือไอ้แมงมุมก็มาชักใยน้ำใจด้วยนั่นเนี่ย ส่วนอาสาหน้าแชล่มคนนี้มาช่วยอยู่บ่อยๆ ช่วยจนลืมวันเกิดของตัวเอง เพื่อนๆก็เลยทำเซอร์ไพรส์ให้เป่าเค้กวันเกิด ซึ่งซะไม่มีนะตาเอง
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
โอ้น่ารักจังเลยเป็นภาพที่น่ารักมากนะคะเวลามีการให้กันแล้วก็แสดงน้ำใจกันแบบนี้จะบอกเลยว่าคนให้นั้นสุขใจกว่าคนรับหลายเท่าทีเดียวค่ะมาถึงคำคมนะคะยังอยู่ในเรื่องของน้ำท่วมค่ะน้ำหลากน้อยใหญ่หยุดได้ด้วยน้ำใจคนไทยที่รักกันเข้ากันเลยนะคะคุณอมรรัตน์จีนาวุฒิค่ะอยู่พิษณุโลกนั่นเองค่ะหมดเวลาของกะละแมและเก็บตกแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมาย
เก็บตกจบแล้วค่ะ
หวังไม่ใหญ่ตำรวจไม่จับ